มนัสนันท์ชีวิตสุขสันต์ด้วยประกันชีวิตจากรัฐเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้โค้ชประกันนะคะให้กับผู้หญิงของรัฐเท็กซัสนะคะอายุ 47 ปีค่ะ ซึ่งเธอต้องการเงินทำประกันนะคะในที่จะเก็บเงินในการเกษียณชีวิตนะคะ ก็ใช้ระยะเวลา 20 ปีนะคะในการเก็บเงินที่สำคัญนะคะ เธอออมเงินกับเราเพียงแค่เดือนละ 275 US นะคะ ใช้ระยะเวลา 20 ปีค่ะ เธอจะใช้เงินลงทุนในการออมอยู่ที่ 66,000 US นะคะ แต่เธอจะได้ผลตอบแทนกลับมาอยู่ที่ 300,000 เหรียญค่ะ ยังได้กำไรอยู่ที่ 234,000 หลังจากนั้นนะคะ ความคุ้มครอง 13 โรคร้ายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ทุพพลภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุ โรคร้าย ความจำเสื่อม หรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เธอยังสามารถที่จะเบิกเงินก้อนนะคะนำไปใช้ได้นะคะ ผลขึ้นอยู่ในตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เงินเก็บของก้อนนี้นะคะ 60,000 กว่าใช้ระยะเวลา 20 ปี ส่งเพียงแค่เดือนละ 275 ก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งอิงจากดัชนีกองทุนหุ้นนะคะ S&P 500 ของอเมริกาค่ะ เติบโตขึ้นเนื่องทุกๆ ปีนะคะ ได้ประกันชีวิตนะคะเป็นของแถมและยังคุ้มครอง 13 โรคร้ายด้วย ถ้าเก็บเงินในบัญชีธนาคารนะคะ ได้ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้ แล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าป่วยติดเตียงหรือเกิดวิกฤตในชีวิตเกิดขึ้นก็ไม่มีใครช่วย support นะคะ บริษัทประกันชีวิตนะคะมาช่วย support ยามวิกฤตของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีเงินเก็บเป็นก้อนสามารถ loan ได้โดยไม่ต้องจ่ายภาษีด้วยค่ะได้ค่ะ สามารถเม้นใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะว่าสนใจนะคะ แล้วดิฉันจะไปตอบคอมเมนต์ค่ะ หรือทักกันเข้ามานะคะใน inbox ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการทุกรัฐค่ะ โค้ชประกันฟรีค่ะ แล้วทักกันเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ